ทุกคนกัดแล้วครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ นี่นะ เตรียมวัดนะ เตรียมวัดนะ สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ SIDBED STORY นะฮะ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาตกปลา ครับหลังเลิกงานนะครับผม ก็ใส่ชุดมาแบบนี้เลยนะครับ พอเลิกงานแล้วก็ มาเลยนะครับผม ซึ่งผมเอาคันสองท่อนมาติดรถมาเลยนะครับ โอเคครับจะเป็นยังไงนั้นก็ติดตามชมกันนะครับผม โอเคครับไปครับ วันนี้ก็ยืนตีกันข้างทางเลยทีเดียว
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
นะครับ เผื่อมีไซส์นะครับ มันเป็น น้ำท่วมทุ่งเนาะ ผักบุ้งลงเลงอะไรวะ ดูนะ มันเห็นไหมครับมันกัดอยู่ตรงนู้น กัดอยู่ไกลนะครับ ปลาช่อนล้วนๆ เอาแล้ว ตีเข้าปลาไปหมดเลย อะไรของกูเนี่ย เดี๋ยวสักไม้หนึ่ง มันอยู่ใกล้ทางนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีตัว ต้องหา ที่ไม่ใกล้ทางสักเท่าไหร่ ช่อนที่กลัวนะครับอยู่ใกล้ทางแล้วมันก็หวาดระแวง เอาละเกี่ยวมั่วไปหมดทีนี้ ฮึบ ที่เราลงเข้าไปข้างในดีกว่า ช่อนป๊อกช่อนป๊อก <laughs> สุดยอดครับ นี่ผลงานเรียบร้อยดี โอเค ช่วงเย็นครับผม ทุกคนกัดแล้วครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ เนี่ย เตรียมวัดนะ เตรียมวัดนะ เอาสิครับ รออะไรล่ะครับ รออะไรล่ะครับ นี่ครับผม โอ้โห มันกลืนเข้าไปเลยครับ ดูครับท่าน โอ้โห กะว่าจะไม่ให้เหลือตีใหม่เลยนะครับ ช่อนป๊อกครับผม ช่อนป๊อกนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวแรกปล่อยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต้อง ตัวนี้กินลึกมากนะครับ กิน ต้องช่วยมันก่อนนะ เดี๋ยวมันตายนะครับ จะกินลึกไปไหนเนี่ยเธอ โอ้ย ขาดเลย โอเค ก็มาถึงช่วงเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเก็บเบ็ดแล้วนะครับ เพราะว่ามืดแล้วนะครับ พอได้มันนะครับ ได้สองตัวนะครับ โดยเหยื่อยางนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ในการพานาๆทุกท่านมาตกปลานะครับ ก็เป็นหมายรถข้างๆบ้าน เป็นหมายข้างทางอะไรประมาณนี้นะครับ พอดีเลิกงานแล้วก็รีบออกมาเลยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม คลิปต่อไปจะเป็นอะไร จะพาไปไหนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ